ข่อยกินมาม่าแบบ จนหัวข่อยสีหยองเบิดละนี่ มาม่ากินทั้งเสาทั้งแรงทั้งเที่ยงทั้ง
เออยุคโควิดมันก็ต้องกิน
โอ้ย ลงไปใส่กระเจอลงหมองใดกระเจอ มาม่าโอ้ย
ไปนี่ ไปบ้านไป
เอา
โอ้ย
เอา
แม่นบ่
ก็ลากกันโพดเว้ย
เอา ช่วงนี้แหละเทศกิจแบบนี้น้ำมันแพงต้องกินมาม่าเป็นธรรมดา
โอ้โหข่อยกินจนหัวข่อยหยองเบิดแล้วเนี่ย
สา
เทศกิจแบบนี้ล่ะ
เทศกิจแบบนี้
เออไป
อืม
ซอยกันทำมาหากินได้ไหม
อืม
มันฮ้อน
มาอยู่ด้วยกันเอ้ยไม่ใช่
อยู่น้ำกันต้องซอยกันทำมา
เอ้
เออเอาแท้วะนี่ใช่ไหมมาแท้วะนี่
ย
แท้เอาแท้
เอาแท้วะ
เอาแท้ล่างแท้แท้นี่
เขาเอาดีๆเลยนี่
ล่างแท้แท้เลย
เจ้าแค่ตัวเอง
ล่างว่าล่างแท้ๆแล้วบอกแล้วนะ
ล้างอะไร
แม่นบ่
อืม
ล่างแท้เลย
ล้างอะไร
ไอ้เนี่ย
เออมันสั่นแล้วเขานี้
เร็ว
สารยังมันฮ้อนห่วย
โอ้ยข้าวเดียวนี่บ่ฮอนบ่ตายดอกอู้
ตั้งพี่ไหม
ไม่ต้องกลัวดำหรอกอู้ไงก็ต้องดำอยู่แล้ว
เมื่อปีเมื่อชาติจะได้ล่างรถไม่ให้เขา
เนี่ยเจ้าเป็นผู้ขยันเนาะ เจ้าห้อยคุณแผน
ส่งนี่เพิ่งถอดออกเป็นห้อยเบิดนี่
เออ
เจ้าห้อยคุณแผนก็เป็นอย่างนี้แหละ
คอยบ่มีคุณแผนเด้อเกิดมา สาดหนาใส่น้ำใส่น้ำ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บอลิตนแล้ว
บ้า
ล้างรถ
กล้าเฮ็ดลูกพี่บ่
สาวแคทครับเสียบอย
มากล้าฮะ
ลิตนอายเคย
มากล้าเฮ็ดลูกพี่จังซี่บ่
เดี๋ยวแรกรู้เรื่องมัน
อืม
เดี๋ยวมันแรงรู้เรื่อง
ว่าว่าเข้าหูกันเจอคือกันเหลียว
เออเดี๋ยวแรกรู้เรื่อง
เดี๋ยวมันแรงรู้เรื่องนะกล้าเฮ็ดลูกพี่บ่
เดี๋ยวได้อดเขาไว้
เดี๋ยวสิให้กินเดี๋ยวมาให้กินลูกชิ้นเด้
ฮอทดอก
ไอติมอุ่น
เอาทำไมต้องหัวเราะเอาแค่พูดว่าฮอทดอกแค่นี้เอา ถามหน่อยทำไมต้องหัวเราะอ่ะ
อุ่น
ไอเนี้ยมันเป็นฮอทดอกมีแยมสีขาวด้วย
เฮ้ยเร็วทลายอีหลี
พี่ต้าทำไมต้องอื่นน้ำลายอยู่
ว่าแบบไรอะไร
เอาฮอทดอกมีแยมสีขาวเนาะ
สาแต่มันแบบ
แคทตอนนี้ไม่ได้เห็นงานบ่
บอ
โอ้มาล้างรถกับมาล้างรถไกลพูด
ก็เลยมาล้างรถ
โอ้ยไปบริหารงานมาเป็น2 เดือนแล้วก็เบาๆแน่หือ
แม่นบ่ มาขับรถให้นั่งกันเลยได้ล่ะ
เอาแมันอยู่ติ
แหม
คือค่ะ เร็วยัง
เซ็กซี่กว่านี้หน่อยขอเซ็กซี่กว่านี้หน่อย เดี๋ยว พี่บอย ลองแบบเซ็กซี่กว่านี้หน่อย
ฮัลโหล TikTok อุ้ย มาทำไมตัว
อ๋อ
<laughs> สองคันเลยเหรอ ฮะ
เราจังไหน จังไหน
มีอะไรอ่ะ
นี่อย่างอะ
จง
เอาฉันเก่งมาใส่
เฮ้ยเดี๋ยวผมใส่เสื้อกู้ภัยไปกับเขาก็ได้
ครับ นี่เป็นภาพ
น้ำเบิดแล้ว
โอ้น้ำกระเบิดก็ไปตักแล้วเนาะ
เอาขึ้นมาสงสารหน่อยนะ ขึ้นภาพ ต้องเห็นเหรียญเป็นหัวอะไร
อ้าวให้เห็นเหรียญเห็นหัวมีแต่เก่าล่ะ
เราจะมาเยือนไม่สะเทือนได้ไง
ธรรมดานะคนมันลีลาดีนะ
ค่ะ
คนมันลีลาดีมันก็เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวละ
ลีลาดี โอ้คนมีลีลาเนาะ
คนมีเหลี่ยม
แม่นบ่ ฮะ
คักโพดเนาะ อีหยังนี่ซุ่มเจ้า
อ๋อเขามากับพัวเขาเม
เฮ็ดหยังเนี่ย
เออ
โอ้ใหญ่ดีว่ะ
เสี่ยบอยนี่แย่ดีว่ะ
เดี๋ยวบอยพูดไงหมดมันไล่ไม่กูให้อยู่
<laughs> มา standby รอแล้ว
เดี๋ยวเขาเสียบดึงมันเอาดอก
รถกู้ภัยมา standby รอแล้วเออ
อยู่กับผมครับตะ1,200ลองคันซี่มาได้ล่างให้วะ
พี่ล้างแต่รถ นี่แหละพี่ไม่เคยล้างรถผมเลยเนี่ย
ตั้งแต่เกิดมาพี่ก็ไม่เคยล้างรถมือหนึ่งให้ใครหรอก
โอ้โห
อันนี้ ถือว่าโชคดี
กันบ่มีรถคันนี้บ่มีหม่องอยู่เลยดิ
สุดแล้ว
อืม
เอาก็ค่อยนี่ละบอกให้นอนจอดจังซี่นะ
บ่ซั่นบ่มีหม่องนั่งเลยเด้นี่
โอ้ เห็นหน้าเสี่ยบอยแล้วเซ็งว่ะ
ทำไม
เดี๋ยวรอติดตามข้างล่างครับผม
กระจกค่อยอย่าให้ร้ายคือเก่าเด้อ
กระจกมองไหนครับ
จกหน้า
พี่ทำยังไงนะให้ผมถ่ายได้15คลิปแล้วอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
อ๋อผมไปทำบุญเมื่อกี้ผมได้แค่2คลิปเองเนาะ
วันจันทร์เด้อ ได้ยินมาเลย เออ เป่าน้ำ
ฮะ
สาดเลยวันจันทร์เด้อ
วันที่11
วันจันทร์
แล้วเป็นหยัง
เออเป็นโทษบ่
เออตามนั้น
ถ้าขอกับลายแล้วผมว่า
ตามนั้น
ถ้าขับเราของเรื่องนี้
โอ้ยสิเปล่าครับ
ข้าวครับบอกข้าวเดียว
ไปเอาของหรือไปเอาอะไร
เออไปเอาของเอาอะไรวะพี่
โอ้ยเอายังอยากหัวแล้วของอะไรโอ้ตุ้ม
อ๋ออ๋อพี่ก็อยากรู้เหมือนกันเลย
เดี๋ยวพี่ไปด้วย ตามไปทุกคน
ถ้าคอยไปเอาฮอทดอกกัน
ฮอทดอกมีแยมขาว
ไปไกลเด้ฮอทดอกเอาอยู่แถวนี้ก็ได้ตัว
เออ พี่สายหกเอ้ยเนี่ยสายหกก็มี สายหกก็มี
อ๋ออยู่นี่มาแซ่บ
แสบคือเก่าแล้ว นั้นจะพาไปกินพริก เผ็ดแน่นอน
กูโดนได้แล้วมั้งวาน
มาแล้วกู้ภัย
ไผ
อ๋ออื่นมา meeting อื่นมา meeting กู้ภัยกัน
อ๋อหมาแบบอันนั้นหรือเปล่า
ไออะไรนะ ฝึกอะใช่
ฝึกว่ามาตรงน้ำอะไรอย่างงี้น่ะพี่เอกก็เคยฝึก แต่ทรมานมากเลย
โอ้ปกล้าเฮ็ดดอกยานเลือด
พี่ที่แรก
อะไรเนี่ย
นนท์ในเพจคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ไหน
ยังไม่ได้ทำเลยพี่
ฝรั่งแล้ว
ทำอยู่แต่คนติดตามก็1,200
พี่ ท้องผมแตกท้องผมร้าวนะผมไปเปลี่ยนได้เลยวันนั้นน่ะเราจะรูดแบบให้มันร้าวเลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
งั้นได้แม็กใหม่เนาะ
เขารับประกันเหรอ
เออ
ไม่บอกพี่เนาะพี่จะได้พาลูดหลุมใหญ่หน่อย
โอ้โหพี่ขนาดนั้นผมก็สงสารรถพอแหงแล้ว
โอ้ยมันขายสติกเกอร์ค่อยนี่หว่า
เอาบอกเอาให้เนาะ
อ้าวเดี๋ยวค่อยติดให้เลย
เออเอา
ใครยัง
ฮะ
ฮะ ใครติ๊กเกอร์คอยยังไม่เข้าใจ
ใช้บัญชีธนาคารเดียวกันกับ YouTube
ไม่แน่ใจ
เพจผมยังไม่คุยเลยทำเพจมา3 ปีพี่ผู้ติดตาม5,000
ผมเลยขี้เกียจทำ YouTube ดีกว่า
ผมพี่
พี่ก็ลงทิ้งๆไปงั้นแหละ
ลงไปไม่ได้เสียอะไรเนาะ
แต่ เพจอะ เพจทางโทรศัพท์ผม
คือเราลง
นอนเปิดไฟหน่อยดิ
YouTube เสร็จแล้วก็ลงเพจ้ทิ้งไว้งี้นะจะดูไปดูก็ช่างมันแต่มันไม่ค่อยมีคนดูหรอกเพจพี่คนดู200-300เองบาง
โอ
ประมาณนั้นนะของผมก็หลักร้อย
ประมาณนั้นแหละของผมก็ประมาณนั้นแหละ200-300 คน
ผมก็หลักร้อย
แต่บางคลิปก็คนดูมันก็แชร์มันก็ดูอยู่5-6 แสนก็มีอยู่
แต่ผมอะในเพจอะมันจะมีคลิปหนึ่งอะคลิปที่อยู่สายสองที่เอาตั้งเครื่องสูบน้ำของหัวหน้าจุโรยอะ นั่นแหละแชร์เกือบร้อยอะในคลิปเดียวแหละ <laughs> ในเพจนะ ในแค่นั้นเลย
อันนี้คนดู5-6 แสนอยู่ลงมือสองวัน
นอกนั้นผิดกฎผมต้องไปลบออก
กดมันเยอะมันทำยากอยู่
อยาก
ตอนแรกถ้าไม่ขายผมว่าจะเปลี่ยนบางฝุ่นใหม่ทั้งชุดเลยนี่ให้มัน
อันนี้เขามัดจำไว้เท่าไหร่10,000บ่
หมื่นเดียว
คนที่ไหน
รอดูฮะคนอยู่เมืองที
บางทีอยู่ไหนวะ
สุรินทร์นะเลย อยู่แถว